สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ สำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดปีมะเมียนะครับจะเป็นการวิเคราะห์ดวงนะครับประจำเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2567 กัน แต่ก่อนจะไปพบกับคำทำนายดวงครับสำหรับท่านที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทั้งช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆนะครับ ผมจะวิเคราะห์ดวงนะครับสำหรับท่านที่เกิดปีมะเมียนะครับผมขอขยายความเพิ่มนิดนึงนะครับเพราะว่ามีหลายท่านเนี่ยสอบถาม ผมมาเยอะพอสมควรเลยนะครับการดูดวงสำหรับปีมะเมียนะครับเป็นดวงนะครับทั้งเดือนเลยนะครับทั้งเดือนพฤษภาคมนะครับแน่นอนนะครับเหตุการณ์ที่จะเกิดกับคุณเนี่ย แล้วแต่ตัวบุคคลแต่ละท่านนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะเกิดช่วงต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบที่ผมทำนายไปเนี่ยทั้งเดือนเลยก็ได้นะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญนะครับขึ้นอยู่กับกรรมขึ้นอยู่กับที่คุณสะสมมานั่นแหละนะครับ ผมขอเจาะเรื่องแรกนะครับก็คือดวงการงานนะครับดวงการงานนะครับสำหรับท่านที่เกิดปีมะเมียนะครับ ถือว่าเดือนพฤษภาคมนี้นะครับดีเลยดีทีเดียวนะครับ งานที่คุณคาดหวังไว้นะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำหรือว่ารับราชการนะครับ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะครับมีโอกาสสำเร็จสูงที่จะได้ตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะครับบางท่านมีโอกาสเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นนะครับปรับฐานเงินเดือนใหม่นะครับขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับแต่ก็อย่าประมาทนะครับพยายามตั้งใจทำงานนะครับตามที่คุณได้รับมอบหมายตามหน้าที่ของคุณนะครับทำงานที่คุณได้รับมอบหมายเนี่ยทำให้เต็มที่นะครับอย่าคิดว่าเฮ้ยฉันทำแค่นี้แหละแค่นี้คือฉันคิดว่าฉันโอเคแล้วฉันพอแล้วนะครับวันนี้ทำเท่านี้พอปิดคอมกลับบ้านอู้นะครับอย่าคิดอย่างนั้นนะครับผมอยากให้คุณทำงานให้เต็มที่นะครับไม่งั้นดวงคุณดีก็จริงนะครับแต่คุณอาจจะกลับกันได้นะครับอาจจะเกิดข้อผิดพลาดนะครับแล้วทำให้คุณ ไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเลยก็ว่าได้นะครับคนเราเนี่ยถ้าทำเต็มที่ในทุกๆตลอดเวลานะครับโปรไฟล์คุณก็ติดตัวคุณตลอดเวลานะครับไม่ได้มาติดตัวคนอื่นนะครับ สิ่งที่จะให้ระวังเพิ่มเติมนะครับก็คือระวังนะครับอาจจะมีคนแอบอิจฉานะครับริษยาคุณอยู่บ้างนะครับวิธีแก้ไขนะครับเราก็ควรพยายามนะครับสร้างมิตร ให้มากๆนะครับ พยายามมีมนุษยสัมพันธ์นะครับให้มากๆในที่ทำงานนะครับ เช่นเพื่อนร่วมงานนะครับ หัวหน้างานหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่คุณประสานงานด้วยนะครับ การมีมิตรนะครับดีกว่ามีศัตรู เพราะฉะนั้นอันนี้ดูดีๆนะครับ ดูดีๆ ไม่งั้นเนี่ย อาจจะกลายมาเป็นอุปสรรคในการทำงานของคุณเลยก็ว่าได้นะครับ สรุปโดยภาพรวมนะครับ ดวงการงานเดือนพฤษภาคม ถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับทำให้เต็มที่นะครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้ ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าคุณจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาทำให้ธุรกิจของคุณขยับขยาย ธุรกิจขยายมากขึ้นนะครับ แน่นอนนะครับ การที่เราจะขยับขยายธุรกิจมากขึ้นนะครับ สิ่งที่คุณจะเพิ่มเติมหนีไม่พ้นในเรื่องของความรู้นะครับ หนีไม่พ้นในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจ หรือว่าความรู้นะครับเกี่ยวกับการหา connection เพิ่มเติมนะครับ หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยการหา connection มันพูดง่ายนะ ใช่ครับพูดง่าย แต่การหา connection โคตรยากนะครับ ยิ่งจะหา connection ให้สอดคล้องกับธุรกิจ หรือว่าให้ต่อยอดธุรกิจได้ครับมันก็ยากเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีหลักสูตรนะครับที่เปิดสอนนะครับ ก็ลองศึกษาหาเพิ่มเติมลองเรียนรู้ดูนะครับ ผมเชื่อว่าเดือนพฤษภาคมเนี้ยนะครับ ดวงโดดเด่นมากๆที่จะสำเร็จในการทำธุรกิจนะครับ เพราะฉะนั้นหากเราศึกษาเรียนรู้ดีแล้วนะครับ ก็ลุยเลยนะครับ ลุยเลยนะครับ ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ขยายธุรกิจเพิ่มเลยนะครับ วางแผนการทำงานธุรกิจให้ดีๆนะครับ ทั้งวางแผนทั้งองค์กรของคุณเลยนะครับ ผมเชื่อว่าโอกาสจะสำเร็จสูงมากๆเลยในเดือนนี้นะครับ อยู่ที่คุณแล้วนะครับ คว้ามันมาให้ได้นะครับ ถ้าคว้าได้ก็สำเร็จสูงมากๆครับ สำหรับคนที่ตกงานนะครับ หรือคนที่กำลังหางานทำอยู่นะครับ หากเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ หากคุณขยันเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าคุณขยันเนี่ย คุณจะได้งานตามที่คุณคาดหวังแน่นอนนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมเพิ่มความรู้นะครับ เรียนรู้ ความรู้แบบเขาเรียกว่าความรู้พิเศษเกี่ยวกับหน้าที่การงานนั้นๆนะครับ แล้วก็พยายามศึกษาโปรไฟล์นะครับขององค์กรของคุณให้ดีนะครับ หมายถึงว่าองค์กรที่คุณจะไปสมัครงานนะครับ พยายามศึกษาเข้าใจว่าเอ้ยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเป็นอย่างไร product อะไรที่บริษัทนั้นเน้นนะครับลองศึกษาลองเข้าใจมันให้ดีๆนะครับ แล้วเข้าไปสัมภาษณ์นะครับ ผมเชื่อว่าโอกาสได้งานสูงมากๆ ด้านดวงด้านการเงินโชคลาภนะครับ เดือนพฤษภาคมนี้รายรับดีพอสมควรนะครับ เงินเข้ามามากขึ้นกว่าเดือนเมษายนอีกนะครับ ลูกหนี้คุณลูกหนี้เก่าๆเนี่ยนะครับ จะใช้หนี้ใช้สินนะครับ อยู่ลูกหนี้ที่หายไปนานแล้วนะครับ อยู่ๆก็ติดต่อมาขอใช้หนี้คุณก็ถือว่าเป็นดวงที่ดีมากๆเลยนะครับ โชคลาภนะครับ ก็มีเข้ามาให้คุณเห็นนะครับ เงินทองก็ไหลเข้ามาแบบไม่รู้ตัวนะครับ อย่างที่ผมบอกหลายคลิปครับว่าโชคลาภเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชค มันอาจจะมาจากการทำงานนะครับมันอาจจะมาจากการลงทุนนะครับหรือมันอาจจะมาจากญาติผู้ใหญ่นะครับคือให้มองว่าเป็นเงินที่เข้ามาแบบที่คุณไม่ได้รู้ไม่ได้ตั้งตัวนะครับอยู่ๆก็เข้ามาแบบ ทันทีนะครับ โดยสรุปนะครับดวงค่อนข้างดีเฮง ปังพอสมควรนะครับวางแผนการเงินดีๆครับมีโอกาสมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้เลยทีเดียวนะครับมาดูดวงความรักกันบ้างนะครับดวงความรักสำหรับคนโสดในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับถือว่าคุณมีโอกาสเจอคนถูกอกถูกใจนะครับแต่ก็อย่าพยายามรีบร้อนนะครับให้ศึกษานะครับดูกันให้ดีก่อนว่าคนที่เข้ามาเนี่ยโสดไหมนะครับเพราะว่าโอกาสคนมีคู่เนี่ยจะเข้ามาถูกอกถูกใจชอบพอกับคุณนี่สูงพอสมควรนะครับอันนี้อยากให้ระวังไว้นะครับเพราะว่าถ้าหากคุณเขาเรียกว่าตัดสินใจไปแล้วบางทีการถอนตัวเนี่ยมันอาจจะถอนตัวได้ยากนะครับ คนที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับถือว่าเป็นเดือนที่คุณจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับมีความสุขกับความรักกันพอสมควรนะครับ บางคู่เนี่ยนะครับที่เพิ่งคบหาดูใจกันที่ยังไม่ได้แต่งงานกันเนี่ยก็มีโอกาสตกลงปรงใจนะครับแต่งงานกันเลยนะครับคนที่แต่งงานแล้วนะครับก็มีโอกาสมีลูกมีหลานนะครับขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ของทั้งสองฝั่งนะครับถือว่าให้การสนับสนุนในความรักคุณเป็นอย่างดีนะครับไม่ได้ให้สนับสนุนแค่ความรักนะครับยังสนับสนุนเรื่องเงินนะครับเรื่องการงานนะครับเรื่องธุรกิจด้วยนะครับส่วนความรักของคุณโดยภาพรวมเนี่ยผมขอสรุปเลยว่าเดือนพฤษภาคมนี้เรียกได้ว่ามองตาก็รู้ใจนะครับส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้แข็งแรงดีนะครับคนที่เจ็บป่วยก่อนหน้านี้นะครับออดแอดตอนเดือนเมษายนเนี่ย มีโอกาสเจอหมอดีนะครับบางคนก็หายแบบไม่รู้ตัวนะครับก็คือกินยาที่หมอที่รักษากับหมออยู่แหละนะครับ ตั้งนานก็เอ๊ะไม่เห็นทุเลาแต่อยู่ๆก็หายเฉยเลยครับขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับในเดือนพฤษภาคมนี้คนปีมะเมียนะครับชาวปีมะเมียนี่ถือว่าดวงโดดเด่นในหลายด้านพอสมควรนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับดวงเราจะดีแค่ไหนนะครับหากเราไม่สะสมบุญนะครับไม่พยายามเขาเรียกว่าไม่พยายามใช้ความพยายามของตัวเองให้มากขึ้นเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยความสำเร็จมันอาจจะเข้าไม่ถึงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น อย่าลืมนะครับสะสมบุญตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เวลาจะทำอะไรก็ขอทำให้เต็มที่นะครับผมเชื่อว่าความสำเร็จเนี่ยมารอคุณแล้วอยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละนะครับท้ายนี้นะครับผมขออวยพรนะครับให้คุณสำเร็จตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับและให้รวยเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับร้อยล้านพันล้านภายใน3วัน7วันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังมาจนถึงนาทีนี้สวัสดีครับผม